ก่อนจะฟังนิทาน ฝากกดติดตามช่อง YouTube พาส ชั่นแนลด้วยนะครับ นิทานเตือนสติเรื่องที่ 13 กบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสระน้ำแห่งหนึ่ง มีกบฝูงใหญ่ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข แต่วันหนึ่ง กบเริ่มรู้สึกเบื่อ พวกมันจึงรวมตัวกันไปขอจากเทพเจ้าว่า พวกข้าอยากมีเจ้านายที่ปกครองและนำทางพวกข้า เทพเจ้ารับฟังแล้วจึงส่งท่อนไม้ใหญ่ลงมากลางสระ ตอนแรกกบทั้งหลายดีใจ แต่เมื่อรู้ว่าเจ้านายที่ได้มานั้นไม่ทำอะไรเลย นิ่งเฉยเหมือนท่อนไม้ พวกมันก็เริ่มบ่นว่าเจ้านายไม่มีอำนาจ จึงไปร้องขอต่อเทพเจ้าอีกครั้งว่า ขอเจ้านายที่เข้มแข็งกว่านี้ เทพเจ้าจึงส่งนกกระสาลงมาเป็นเจ้านายคนใหม่ แรกๆ กบก็ยินดี แต่นกกระสากลับเริ่มจับกบกินวันละตัวสองตัว จนฝูงกบตื่นตระหนก แต่ก็สายเกินไปแล้ว ข้อคิดสอนใจ อย่าร้องขอในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพียงเพราะเบื่อสิ่งที่มี บางครั้งความสงบที่ดูน่าเบื่อ อาจปลอดภัยกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่รู้ผล จงพอใจในสิ่งที่มี และไตร่ตรองให้ดีก่อนจะเรียกร้อง